สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ ทุกทุกวันอังคารเราจะเรียนรู้เรื่องของพลังงานในรูปแบบต่างๆและรณรงค์เพื่อลดโลกร้อนกันนะคะวันนี้ดิฉันจะพาไปรู้จักกับโครงการที่ชื่อว่า ไทยแลนด์ กรีน วอช ซึ่งเป็นโครงการที่ปตท.ร่วมกับรายการข่าว 3 มิติและนิตยสาร a day จัดขึ้นพร้อมกับมีการจัดรถโชว์ไปยัง ห้า ภูมิภาคเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์โครงการนี้ให้ทุกคนมีส่วนร่วมกันนะคะและนี่ก็คือบรรยากาศของกิจกรรมรถโชว์ที่มหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาค่ะ กิจกรรม ไทยแลนด์ กรีน วอช โรดโชว์นี้จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นและสร้างแรงบันดาลใจให้นิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไปได้ตระหนักรู้เรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเรื่องภาวะโลกร้อนที่ส่งผลกระทบต่อโลกและทวีความรุนแรงมากขึ้นโดยมุ่งหวังให้ทุกภาคส่วนร่วมมือกันแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังภายใต้แนวคิดหลักเตือนเตรียมเติมมีการเสวนาในหัวข้อปรากฏการณ์ภาวะโลกร้อนตอนป่าชายเลนผืนสุดท้ายของจังหวัดชลบุรีค่ะ
ป่าชายเลนผืนสุดท้ายของชลบุรี
อืม
เมื่อกี้อดีถามไม่ค่อยมีใครยกมือแปลว่าไม่รู้
ไม่อยู่รู้ไหมเอาจริง
ป่าชายเลนผืนสุดท้ายของชลบุรีอยู่ที่หมู่ที่สามตำบลเสม็ดอำเภอเมืองนี่เองนะครับ
ครับ
จากที่ชลบุรีมีเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีป่าชายเลนอุดมสมบูรณ์มากเมื่อก่อนเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่เพียงสามร้อยไร่
คุณชวลิตทิพพาวนิชผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่พัฒนาธุรกิจและบริหารโครงการบริษัทปตท.จำกัดมหาชนกล่าวถึงความมุ่งมั่นของปตท.ที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดความร่วมมือกันทำให้ธรรมชาติกลับคืนมาเหมือนเดิมแม้จะเป็นไปไม่ได้ทั้งหมดแต่อย่างน้อยก็ให้เปลี่ยนแปลงน้อยที่สุดโดยเดิมปตท.เคยทำโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหนึ่งล้านไร่ไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และตามมาด้วยโครงการต่างๆเกี่ยวกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนมาอย่างต่อเนื่องจนมาถึงโครงการนี้ซึ่งเน้นเรื่องการตระหนักรู้เรื่องภาวะโลกร้อนเป็นหลักค่ะ
ในเรื่องความรู้สึกกับสถิติเนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยอุณหภูมิเฉลี่ยของประเทศไทยเพิ่มขึ้นองศาเดียว แต่ผลกระทบมากมายไอ้ concern หรือความตระหนักเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนทุกคนนะครับไม่
คุณกิติสิงหาปัตย์ผู้ดำเนินรายการข่าว 3 มิติสะท้อนให้ฟังว่าปัญหาโลกร้อนส่งผลกระทบไปทั่วโลกอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปเพียง หนึ่งถึงสอง องศาก็ส่งผลกระทบไม่ว่าจะอยู่ในเขตร้อนเขตหนาวอยู่ในเมืองบนภูเขาหรือที่ราบทำการเกษตรค่ะและสิ่งเหล่านี้ก็ปรากฏให้เห็นในประเทศไทยแล้วจึงได้ทำรายงานพิเศษชุดโลกร้อนขึ้นมา ยี่สิบห้า ตอนเพื่อจับตาดูความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ต่างๆและแนวทางการแก้ปัญหา ขณะที่คุณวงศ์ธนงชัยณรงค์สิงห์บรรณาธิการอำนวยการนิตยสาร a day บอกว่าพูดเรื่องโลกร้อนเรื่องสิ่งแวดล้อมอาจจะฟังดูน่าเบื่อแต่ก็ต้องพยายามเผยแพร่และเน้นย้ำกันต่อไปจึงได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้ค่ะ ภายในงานยังมีการฉายหนังสั้นโดยคุณพัฒนาจิระวงศ์ผู้กำกับภาพยนตร์และสารคดีที่มีผลงานมากมายและคุณพิพัฒน์อภิรักษ์ธนากรตัวแทนผู้ประกอบกิจการเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมแบรนด์ Eco Shop มาถ่ายทอดแนวคิดการออกแบบและมีการประกวด Installation Art ภายใต้โจทย์ภาวะโลกร้อนจากวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยทีมนักศึกษาที่ผ่านการคัดเลือกจะได้รับการอบรมเชิงปฏิบัติการอย่างเข้มข้นเพื่อสร้างผลงานชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่า สองแสน บาทค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่ช่วยสร้างความตระหนักรู้เรื่องภาวะโลกร้อนและส่งเสริมให้ช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อบรรเทาปัญหานี้ให้ลดลงก่อนที่จะสายเกินไปนะคะเข้าไปพูดคุยประเด็นนี้กันต่อได้รวมทั้งแนะนำรายการตามช่องทางสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอค่ะวันนี้ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งสวัสดีค่ะ สนับสนุนรายการโดยกลุ่มปตท.